ขอให้มั่นใจค่ะ ว่าพี่จะนำพาทุกคนนะคะ เดินหน้าก้าวหน้าไปอย่างมั่นคง และเราไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ตู่อนิตามาเรียจันทสมีเลอแฟฟพี่เป็นทายาทรุ่นที่ 3 นะคะ ของบริษัทพิธานพาณิชย์ แล้วก็พี่เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทพิธานไลฟ์ซึ่งแบรนด์ Nestme นะคะ ก็เป็นแบรนด์หลักที่อยู่ในภายใต้การบริหารของพิธานไลฟ์ค่ะ ตอนนี้เราต้องการจะเปิดโอกาสให้คนตัวเล็กๆ หลายๆ คนที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ได้มีโอกาสแล้วก็ร่วมพัฒนาร่วมเดินไปข้างหน้าไปกับเรานะคะสำหรับตัวแทนรุ่นแรกนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ทางเราเนี่ยมีทีม support ช่วยทุกด้านค่ะ ไม่ว่าจะด้านของการตลาดนะคะ ใครยังไม่เคยทำไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เรามีโค้ชนะคะ ระดับประเทศที่มีประสบการณ์กว่า 20 ปี มาช่วยสอนจับมือเดินกันไปเลยนะคะ และนอกจากนั้นเราก็ยังมีโบนัสนะคะ เรายังมีทริปไปต่างประเทศ คือเราจะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน เพื่อประสบความสำเร็จพร้อมๆกันค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวแรกของ Nestme นะคะ เป็นกันแดดรังนกค่ะ พี่จัดเต็มสารสกัดเต็มเปี่ยมเลยนะคะ โดยมีสารสกัดในส่วนของการป้องกันแสง UVA UVB นะคะ SPF 50 บวกบวกบวก และขณะเดียวกันพี่ยังเติมสารสกัดเพื่อช่วยในการบำรุงนะคะ จะอุดมไปด้วยเปปไทด์ซึ่งเป็นอาหารผิว จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความอ่อนเยาว์และพี่มั่นใจนะคะว่าใครเนี่ยที่ใช้กันแดดรังนกของเราเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความนุ่ม ชุ่มชื้นและอ่อนเยาว์นะจะรักผิวของตัวเองมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ พี่ยังคงยึดถือปณิธานของกลุ่มพิธานพาณิชย์ ที่มีความจริงใจซื่อสัตย์และมั่นคง ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น พี่ยังคงยึดมั่นให้เป็นหัวใจในการทำธุรกิจของพี่ค่ะ